นะครับนักเรียน ต่อมา เป็นวิชาการงานนะครับนี่เล่มนี้นะครับนักเรียนนี่เล่มนี้นะครับ เราทำไปแล้วในหน้าที่22 23ที่ครูให้ทำใช่ไหมครับเนี่ยหน้านี้ เนี่ยนักเรียนคงอาจจะบางคนเสร็จแล้ว บางคนยังไม่เสร็จนะครับ นักเรียนก็ค่อยๆทำไปนะครับ การงาน ในสัปดาห์นี้ครูจะให้แค่สองหน้าเหมือนเดิม แต่ไม่ได้เขียน เขียนแค่ข้อสองอย่างเดียวเห็นไหมครับสองหน้า หน้า24หน้า25เห็นไหมครับเนี่ยให้ติ๊กกับเขียนไม่ยากเลยนะครับนี่การงานอาชีพเห็นไหมครับ ให้แค่สองหน้า ส่วนมากจะเป็นติ๊กอ่านข้อความบางอย่างเล็กน้อยแล้วก็ติ๊กมา มีข้อสองใหญ่เนี่ยที่ขั้นตอนการกวาดบ้าน ถ้าเกิดนักเรียนรู้นักเรียนก็ดูในหนังสือ มันมีขั้นตอนอยู่นะครับ นี่คือวิชาการงานง่ายๆนะครับนักเรียนสวัสดีครับ